ถึงเธอจะมีจมูกแต่เธอหายใจแทนฉันไม่ได้หรอกจ้ะ ถึงเธอจะมีจมูกแต่เธอหายใจแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part นี้คืออะไรเนี่ย <laughs> เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ฮะ เฉียบ เฉียบ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับผม เป็นไงมั่ง part ที่แล้วไอติมวอล ผมได้อ่านคอมเมนต์พี่ปิมผมไม่เคยได้กินเลยอย่าว่าแต่น้องเลยฮะยังไม่เคยได้กิน พักเรื่องไอติมไว้ก่อนท่านผู้ชมวันนี้เรามีสปอนเซอร์ฮะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูไป เอ้ย ไม่มันน่าเบื่ออย่างนี้ไหม ทำไมเกมสมัยนี้เนี่ยตัวโหดเนี่ยมันมีน้อยเปิดหาก็ยากไม่เคยจะได้ตัวเก่งๆกับเขาเลย ฮะ นี่พลทหารมาเล่นนี่ดิ Warpath เกม Real Time Strategy ที่แผนและกลยุทธ์เนี่ยสำคัญกว่าตัวละครเก่งๆฮะ เอ็งหมายถึงเกมที่ใช้แค่กลยุทธ์ก็สามารถเอาชนะในสนามรบได้เหรอ แน่นอนไอ้น้องแผนการรบในเกมเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายและที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตมาใหม่กองกำลังอากาศ Air Force ตุ้ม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 ที่จะเข้ามาช่วยเสริมความหลากหลายในกลยุทธ์อีกด้วย เฮ้ยเจ๋งอะไหนมันมีอะไรบ้างลองบอกมา ตอนนี้เหรอ fighter หน่วยต่อต้านกองกำลังอากาศและ bomber เครื่องบินที่จะสั่งให้ไปทิ้งระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มและกลับไปยังฐานทัพได้อีกด้วย เฉียบ แต่ พูดตรงๆนะเออข้ายังต้องการบรรยากาศการรบที่มันแบบ real ๆอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอน Warpath เนี่ยเขาของจริงนมไม่ว่าจะเป็นแผนบุกยึดซุ่มโจมตีและด้วยการควบคุมแบบ real time นะรับรองเลยได้ feel ในการรบแบบของจริงอย่างแน่นอนและแถมยังมีดาราฮอลลีวูดนะรู้จักไหมเนี่ยชองโกวงดำ
Jean-Claude Van Damme.
You need to work on your strength.
มาเป็นตัวละครในเกมอีกด้วยแถมเขายังสอนเราเล่นเกมได้ด้วย รออะไรกันอยู่ถามจริง โอ้โห นี่มันเกมที่กำลังตามหาเลยเนี่ยโหลดมาเล่นกัน Warpath และสุดพิเศษครับผมใส่โค้ด Air Force สองศูนย์สองหนึ่ง รับไอเทมอีกด้วยนะครับโหลดเลยลิงก์ใต้คลิป ยิงได้เลยนกเหล็กแห่งท้องฟ้า
Warpath. Play now.
นั่นแหละครับนะฮะมีพลทหารให้ดูด้วย <laughs> ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมมาเข้าสู่รายการเฉียบเฉียบกันขอบคุณมากครับ กราบครับผมกราบท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ช่วยกันส่งลิงก์คลิปตลกตลกนะครับเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะครับผมใครมีคลิปวิดีโอตลกนะครับเชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG เหมือนเดิมนะชื่นชอบใครเข้าไป follow เข้าไปติดตามนะครับ Account TikTok Instagram ต่างๆนะครับเข้าไปติดตามผลงานกันได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า part นี้คลิปวิดีโอไหนจะเป็น เอ็ม วี พี
ยังคะ
เพิ่งตื่นนอนครับ แล้วกินข้าวรึยังครับ
กินแล้วค่ะ กินแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กินข้าวยังคะ กินข้าวยังคะ
หมอเหมาะฮะมีใครเล่นหมอกคนนี้อีกไหม <laughs> ผมไม่เห็นเขานานมากนะท่านผู้ชมไม่เจอเขานานแบบนานมากๆอ่ะ อื
เพิ่งตื่นนอนครับ
แล้วจัดให้กูเลยฮะ
แล้วกินข้าวรึยังครับ
<laughs>
กินแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเสียงของใครอ่ะไม่มีพี่บี้ด้วย
กินข้าวยังคะ
เพิ่งตื่นนอนครับ แล้วกินข้าวรึยังครับ
กินแล้วค่ะ กินแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กินข้าวยังคะ
หมอหมอพี่บี้ เฉียบ เฉียบฮะอุ้ยคนดูแปดล้านห้านะคุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะนี่มันไอดอล TikToker ฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โห ทำเป็นเล่น อ้าว อะไรอะเพลงใหม่เหรอ อะไรอะโพ เขามีฉายาใช่ไหมฉายาเขาเดี๋ยวก่อนนะคุณแก้วสังกะสีเออเอานี่ไอ้เขาใหม่เขาเหรอ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรัก
กำลังดังเลยนะเพลงนี้แต่ผมไม่รู้เพลงอะไรฮะ
ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุข
เฉียบต่อต่อต่อ
ถึงเธอจะมีจมูกแต่เธอหายใจแทนฉันไม่ได้หรอกจ้ะ ถึงเธอจะมีจมูกแต่เธอหายใจแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part นี้คืออะไรเนี่ย
ฉันไม่ได้หรอกจ้ะ ถึงเธอจะมีจมูกแต่เธอหายใจแทนฉันไม่ได้หรอกจ้ะ
ไอ้พ่อ โถ่ มึงเอากูตึ๊บเลยนะแล้วมึงไม่ต้องตัดทิ้งเลยนะสักคลิปนะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้รู้เลยว่ามึงทำอะไรกับกูนะวะเนี่ย คนนี้เขาจะมีวลีแปลกๆฟังแล้วงงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูมีอีกมีอีกโอ้ยวันหนึ่งเขาอัพกี่คลิปวะเนี่ย
เมื่อเช้าเราไปตลาด เราถามแม่ค้าว่าแม่ค้าแม่ค้าลูกชิ้นไม้เท่าไหร่แม่ค้าก็บอกว่าไม้เท่าที่เห็นนี่นะจ๊ะแล้วก็ถามแม่ค้าอีกแม่ค้าลูกชิ้นไม้เท่าไหร่แม่ค้าบอกว่าไม้เท่าที่เห็นนี่เนี่ยจ้า เมื่อเช้าเราไปตลาด
มุกฮะ มุก <laughs> ขอโทษครับที่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังอะ ต่อ
แม่ ขอจุ๊บหน่อย
อืมไอ้เหี้ยฟันโคตรเหลืองเด้อ
เอา แม่ ขอจุ๊บหน่อย
อืมไอ้เหี้ยฟันโคตรเหลืองเด้อ
เอา
เคยดูแล้วล่ะ และชอบด้วย เฉียบเฉียบเฉียบอะ ดีดีดี
หมดหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
โอเคครับเอาไม้หนึ่งครับ
เดี๋ยวก็โดนแทงหรอก
หมดหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
โอเคครับเอาไม้หนึ่งครับ
ครับ
หมดหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
โอเคครับเอาไม้หนึ่งครับ
เฉียบพอ
หมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
โอเคครับเอาไม้หนึ่งครับ
ครับ
แบบนี้ท่านผู้ชม เฉียบเฉียบเฉียบอะยังก่อนยังก่อนได้อีก เพิ่งเคยได้ยินเสียงหมาป่าหอน
A U O A O O.
เฉยๆนะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ เบาเบาเจ็บ
มะนาวอะไร
มะนาวสักแก้วไหม
อ่ะ ไม่มีนะคะ
อันเนี้ย ผสมน้ำผึ้ง แก้เจ็บคอ ไปหาแดกเอาเองนะ
มะนาวอะไรอ่ะ ไม่มีนะคะ
อันเนี้ย ผสมน้ำผึ้ง แก้เจ็บคอ
เฉียบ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 อะให้ไว้ก่อนให้ไว้ก่อน
มะนาวอะไรอ่ะ ไม่มีนะคะ
เฉียบโหด
อันเนี้ย ผสมน้ำผึ้ง แก้เจ็บคอ ไปหาแดกเอาเองนะ
โอ้ยดี ใจจะขาดดี ดีดีเจ้า เฉียบอะไรวะเนี่ยเฉียบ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 อ่ะ ขี้มูกไหลเลย ดีดีต่อ อ๋อ ข้อดีของการเรียนออนไลน์อะ เบอร์เบอร์มึนๆอยู่ครูถามมาตัดเน็ตแม่งเลยอะ เจ็บ รีบปล่อยคนอื่นรอซื้อปล่อยต่อ
ครับผมก็ไป
อะไรอ่ะ อ๋อปลาปลาไหล
อ้าวเขาให้ชีวิตใหม่แล้ว อ่ามันก็ไปแล้วครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ครับผมก็ไปแล้วครับ
มือคนจับเมื่อกี้คือมือคนขายเหรอ
อ้าวเขาให้ชีวิตใหม่แล้ว อ่ามันก็ไปแล้วครับ
แล้วเอาไปขายต่องี้เหรอได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้แม่ไม่เอาอันนี้อันนี้ไม่ให้นะขออนุญาตไม่ให้สักเฉียบนะครับผมคือไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอ่ะเฮ้ย หรือว่าเขาอาจจะเอาไปปล่อยที่อื่นไงปล่อยตรงนี้อาจจะไม่รอดไงลุงเขาอาจจะใจดีแบบอุ้มแล้วเอาไปปล่อยที่อื่นให้เออไม่รู้มั่ว โอ้โหหมา โอ้โห เชี่ยจมูกแทบหลุดฮะ ผมเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนะครับผมเนี่ยชอบเล่นกับหมาตัวเล็กนะไอโตโน่นะครับชอบเล่นวันนั้นเล่นกับมันอีท่าไหนไม่รู้ครับแม่งตดใส่หน้าผมคือมันนอนแล้วมันหันตูดให้ผมใช่ไหมมันก็นอนดูทีวีอยู่เว้ยแล้วแม่งก็ตดอัดหน้าผมอ่ะโอ้โห มึงไปขี้ไอ้โน่ <laughs> เจ็บเบาเบา
เดี๋ยววันนี้ขอร้องเพลงหมอลำแป๊บหนึ่งนะคะ
มาอีกแล้ว อ่ะมามา โอ้โหดูเคสเพชรวิ่งวับ
เดี๋ยววันนี้เอเลน โอ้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  น้องนี่มาจะอายหลายขดอยลี จำลีแล้วเวลาลี นางไม่เววาทนา
เพลงอะไรวะ <laughs> มีคนสงสัยเหมือนผมด้วยมักอ้ายหลายอีหลีเหรอ ไม่คุ้นเลยอะ <laughs> เฉียบ เฉียบอะฟังแล้วงงไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจเนื้อร้องอะเออ เมื่อกูดูตัวอย่างอ๋อสไปเดอร์แมนอ๋อเป็นตัวอย่างสไปเดอร์แมนนะผู้ชมอ๋อนี่ไง
พอแฟนแต่ง ความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี
พี่เป้าอะ เฉียบ เฉียบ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 อ่ะโอ้โหเนี่ย ไอ้เฉียบแล้วเหมือนด้วยนะแล้วเหมือนเหมือนจริงๆท่านผู้ชมเหมือนมาก มาแล้ว
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก ความช้ำหนัก
หรือจะเชื่อ
มาพัก
ท่านเป้า โอ้โอ้โอ้ใจจะขาด ต่อโอ้เสียงหมด น้องกระโดดน้ำสนุกมาก ลิงเหรอ
โอ้ยเหี้ยน้องลิงโดดน้ำ
เอาแล้วทำไมมันโดดน้ำกันนะ
โอ้โห
โอ้โหต้องตกคือลิงเล่นน้ำไม่ปกติใช่ไหมท่านผู้ชมผมนึกว่าลิงจะต้องกลัวน้ำเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ดูดิ ชิดแค่ โคตรเปิดโลกนี่ความเชื่อผมเปลี่ยนไปเลยนะเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าลิงก็เล่นน้ำเพิ่งรู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมนึกว่าลิงกลัวน้ำอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยแล้วผมไม่เอาความเชื่อลิงกลัวน้ำมา ตอนไหนวะไปเอามาจากไหนวะเออว่ะทำไมลิงต้องกลัวน้ำอ่ะปิมมึงมันมั่วมั่ว <laughs> เฉียบเออดีดีแนวเสริมความรู้สติปัญญาดีเหมือนกัน แบบนี้เขาเรียกว่าอาการอะไรครับ <laughs> ทำไมอ่ะ
เฮ้ย โวยเอ้ย
อุ้ย
โดนปะ
อ๋อนึกว่าอุบัติเหตุ อุ้ยแว้นน่าดูนะอันตรายนะครับอย่างนี้นะครับ
บูทแน่ๆเลย เฮ้ย
ไม่สบายเหรอ เป็นไรอ่ะคันเนื้อคันตัวไปหาหมอดิ เฉียบ เฉียบอะอะไรอ่ะ
ค่ะ เด็กๆคงไม่ได้เรียนแล้วลูก ขายกับข้าวกัน
คุณครู
ค่ะ เด็กๆคงไม่ได้เรียนแล้วลูก ขายกับข้าวกัน
เฉียบ เฉียบ มีผมก็เคยถามพี่โบดิเมื่อวันผมอะนั่งอัดคลิปอยู่เงี้ยสวัสดีท่านผู้ชมครับใครที่มีทีวีเก่าๆ คอมพิวเตอร์เก่าๆพัดลมเก่าๆแอร์เก่าๆและกระมังได้ ขอเป็นกำลังใจคุณครูนะครับ อ๋อมูลนิธิ
ชิวอยู่ริมหาดทราย
อยู่กับนายครู
นั่งยิ้มแล้วจากไป
ฮะ อา
ชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป
อา เออ หรือมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นวะ คุณนิ้งอะ เฉียบ เฉียบอะใจคอไม่ดีเลยอะ ข้างๆเลิกลักแล้วนะทำไมอะ อ๋อประกวดสวดมนต์เหรอ เพื่อนข้างๆมองหน้านะดูเพื่อนข้างๆมองหน้านะ สี่เฉียบ เฉียบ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 อ่ะโอ้ดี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  อ๋อ ทำไมอ่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่มีคลิปวิดีโอตลกเรียนเชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG เดี๋ยวจะมีการโพสต์ขอประจำสัปดาห์นะครับถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปฮะ